หลายๆคนนะคะเจอก็คือว่าเราไม่รู้ว่าชั้นผิวของเราค่ะที่อยู่บนหน้าเนี่ยมันสามารถทำให้ค่ะนะคะเกิดเป็นฝ้าสะสมอยู่ในผิวของเรา แล้วพอเราค่ะนะคะไปใช้ผลิตภัณฑ์หรือใช้ครีมต่างๆนะคะโดยที่เราไม่รู้ว่ามีสิ่งนะคะแปลกปลอมหรือมีสารเคมีตกค้างทำให้เรารักษาไม่หายสักทีค่ะว่าชั้นผิวของเรามีกี่ชั้นและผิวของฝ้ามันอยู่ที่ชั้นไหนแล้วมันจะสามารถรักษาโดยใช้ระยะเวลาในการดูแลเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คุณก็จะสามารถรักษาฝ้าให้หายได้ค่ะของเรานะคะมีด้วยกันถึงนะคะสี่ชั้นแต่ชั้นที่เป็นฝ้าคือชั้นนะคะผิวหนังกำพร้านะคะคือชั้นบนสุดแต่มันจะอยู่ในชั้นใต้ของผิวหนังกำพร้าคือชั้นที่ห้าระหว่างผิวหนังกำพร้ากับผิวหนังแท้ใจในเรื่องของแสงแดดความร้อนแม้กระทั่งการทานอาหารนะคะกับอารมณ์นะคะฮอร์โมนสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันเป็นปัจจัยกระตุ้นที่สามารถทำให้เกิดฝ้าบนผิวหน้าของเราได้เมื่อมีปัจจัยกระตุ้นค่ะผิวหน้าของเราเขาเพิ่มขึ้นมาจึงทำให้เกิดนะคะเป็นฝ้าหน้าหมองคล้ำขึ้นมาให้เราเห็นค่ะนะคะของการเกิดการผลัดเซลล์ผิวทุกๆนะคะคือยี่สิบแปดวันแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่อายุสามสิบห้าอัพขึ้นไปแล้วการผลัดเซลล์ผิวของผิวหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นสี่สิบห้าวันของเราทำไมมันเกิดหน้าหมองคล้ำและทำไมถึงยังนะคะรักษาฝ้าไม่หายนะคะที่คุณเอาไปใช้มันยังไม่ได้สามารถทำให้ฝ้าที่ฝังลึกอยู่ด้านในค่ะเขาหายได้จริงเมื่อคุณทราบว่านะคะผิวที่เป็นฝ้าคืออยู่ชั้นในสุดเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะที่จะสามารถนะคะเข้าซึมลึกเข้าไปในชั้นผิวไปช่วยนะคะไปช่วยในการผลักดันที่ตายแล้วค่ะนะคะหลุดออกมาได้ง่ายขึ้นคือในเรื่องของการนะคะช่วยการผลัดเซลล์ผิวการทำความสะอาดผิวหน้านะคะที่สะอาดล้ำลึกเอาสิ่งสกปรกค่ะออกจากหน้าได้เร็วที่สุดสองค่ะนั่นก็คือการฟื้นฟูผิวคนที่มีผิวหน้าที่แห้งค่ะนั่นคือฝ้าเขาจะชอบมากๆจึงทำให้เกิดฝ้าได้ง่ายเราต้องเติมน้ำให้กับผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสร้างเซลล์ผิวนะคะให้กลับมาแข็งแรงหน้าของเราก็จะเกิดการเด้งดึงเด้งดึงนะคะผิวฉ่ำเรื่องของการเข้าไปบำรุงเข้าไปสร้างเซลล์ผิวใหม่เข้าไปผลักดันเอานะคะฝ้าที่ฝังลึกอยู่ด้านในค่ะค่อยๆเลื่อนตัวมานะคะช่วยผลัดมันให้เร็วขึ้นนะคะจาก
เรารู้ ผิวนะคะ เจอปัจ ที่ฉลาด ระยะเวลา มันจะมีนะคะ ผิวหน้า จะพันสักที เซลล์ผิวค่ะ เขาก็ ตัวช่วยวาว
สี่สิบห้า เป็น ยี่สิบแปดวันเซลล์ผิวเก่านะคะเอาผิวที่เป็นฝ้าเอาหน้าที่หมองคล้ำออกไปหมดแล้วค่ะเราก็จะได้ผิวนะคะที่แข็งแรงผิวที่สวยกระจ่างใสแต่สิ่งสำคัญค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะไม่อยากให้มีเกิดนะคะหน้าที่หมองคล้ำอีกไม่อยากเกิดฝ้าใหม่อีกเราต้องทาครีมกันแดดในทุกๆวันกันแดดนะคะที่มีค่า
ผิวเอานะคะเหมือนกับ นะคะนะคะ ถ้าเรา เรื่องครีมค่ะ
เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกขึ้นไปนะคะ จึงจะสามารถนะคะป้องกันฝ้าเกิดใหม่ได้นะคะ
ควรได้
บูสต์เซลล์ผิวใหม่บ้างค่ะ นั่นก็คือการมาร์กหน้านะคะ เพื่อการสร้างค่ะ การกระตุ้นนะคะ เซลล์ผิวค่ะนะคะ ให้มันเกิดใหม่เกิดหน้าที่สวยกระจ่างใสค่ะเพื่อนๆทำตามที่มาดามบอกมาทั้งหมดค่ะ
วันนี้ค่ะ
เพื่อนๆก็จะสามารถได้ผิวหน้าที่กระจ่างใสไร้ฝ้าแบบถาวรมาดามเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาของฝ้ามาจากฝ้าฮอร์โมนแต่วันนี้สามารถรักษาฝ้าที่คิดว่าหายยากที่สุดหายได้ค่ะไว้ด้วยนะคะ
บอกเลยนะคะ กว่าสิบปีก่อนไม่ นะคะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ